โอเค สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็จะมา แนะนำเทคนิคนะครับ การกำจัด ไรไก่นะครับ ง่ายๆง่ายๆที่เราทำเองง่ายๆนะครับ ไม่ต้อง อะไรมากมายสำหรับที่ฟาร์มผมใช้ตัวนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้ไม่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้ แต่เป็นแป้งสำหรับโรยสุนัขกำจัดเห็บไรนะครับ กำจัดเห็บหมัด ของสุนัขก็ซื้อซื้อตามร้าน ทั่วไปนะครับสำหรับ สัตว์เลี้ยง ก็ใช้โรยตาม ไรไก่ที่มันอยู่ ตามปีกเห็นไหมครับเนี่ย <coughs> สาบปีกตรงเนี้ย มันจะมีไรเกาะเต็มเลยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ เปิดดูดีๆเนี่ยลูกไรไก่เต็มไปหมด อันนี้ตัวเล็กมันก็จะมาอยู่ที่ปีก ตัวเล็กก็จะอยู่ที่ปีกที่ขนหาง เนี่ย เนี่ยใต้ขนหางมันจะเห็น เห็นไหม นะครับ มันก็จะมีเกาะอยู่ แล้วก็ถ้าตัวใหญ่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมาอยู่ใต้นี่ใต้ท้องไก่ใต้ท้องไก่อย่างนี้ เวลาเราใช้เนี่ยก็แค่ แค่โรยลงไปเลย โรยลงไปตรง บริเวณปีกนี่แหละเนี่ยเห็นไหมฮะ โรยโรยใส่ ตรงตรงหางใช่ไหมหางก็โรย ตรงปีกอีกฝั่งก็โรยแล้วก็ใต้ท้อง อ่ะ หลักๆก็หลังบ้างนิดหน่อย แล้วก็ ลูบไปตามขนเลย นะครับ แป้งโดนตัวไรเนี่ยตายหมด ตายเกลี้ยงไม่ต้องอาบน้ำได้เลย แต่ตัวนี้วิธีง่ายๆนะ แล้วก็หาง่ายด้วยซื้อตาม ร้านมันขวดละประมาณเท่าไหร่ ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อย ห้าเออสี่สิบกว่าบาทก็มี ใช้ได้นานเพราะว่าไก่มันตัวเล็กมันแล้วก็ ก็ลูบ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 ไป สักพักหนึ่งแล้วแล้วมันก็ ตายเอง ตายแล้วก็หล่น หลุดออกจากตัวไก่ไป นะครับไก่ไม่ต้องอาบน้ำไอ้ตัวนี้ บางทีอาบน้ำเนี่ยแล้วเราล้างออกไอ้ตัวที่ผสมน้ำอาบเนี่ย เวลาล้างออก ไรบางตัวมันก็ไม่ตายตายไม่หมด แต่อันนี้เกลี้ยงแน่นอน ขอแค่อย่างเดียวคือให้ ให้ไรเนี่ยไอ้ให้แป้งเนี่ย โดนตัวไรอ่ะให้ให้ดู เนี่ย โรยไปตัวเมียสองตัวนี้โรยไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะตัวไหนล่ะ เนี่ย เห็นไหม เรียบร้อย